ครับ สำหรับวันนี้ก็จะขอมานำเสนอ พระเนื้อหินแกะนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นหินนะครับหินที่เป็นหินผลึกของหินควอตจริงๆก็พวกกลุ่มควอตนะครับ กลุ่มพวกแร่โป่งขามนั่นแหละครับ แล้วก็นำมาแกะครับ อันนี้ก็แกะมาสมัยโบราณก็จะมีการ ใช้เครื่องมือแบบโบราณนะครับ แต่อันดับแรกต้องดูก่อนว่าเป็นหินจริงไหมนะครับการดูว่าเป็นหินจริงไหมเนี่ย ต้องดูที่รอยปริแยกของ เป็นผลึก อยู่ในเนื้อครับเป็นจริงหินเก่าที่เป็นแก้วเนี่ยจะต้องมีผลึกมีเกล็ดนะครับ เป็นเกล็ดอยู่ในเนื้อครับนะฮะเป็นลักษณะของเกล็ดและผลึก นะฮะพวกนี้จะเห็นเป็นรอยปริแยกรอย เขาเรียกว่าผิวผลึกนะครับ แก้วผลึกอย่างเงี้ยเป็นลักษณะของที่ว่า จะทำเนี่ยฮะเห็นลักษณะที่ปรากฏเนี่ยฮะ ลักษณะเหล่านี้ รอยเสี้ยนผลึกต่างๆเหล่านี้คือลักษณะของ ความเป็นหินแท้นะครับ นะเราต้องดูตัวนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็อันที่สองก็คือดูการแกะนะครับเนี่ยดูความเก่า ของหินว่ามันเป็นหินจริงไหมนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเป็นลักษณะของ เสี้ยนหินที่อยู่ในเนื้อพระนะครับ นี่ครับเห็นเป็นเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนอยู่ข้างในเลยฮะเป็นรอยผลึก ของหิน ซึ่งถ้าเป็นของที่ทำเลียนแบบขึ้นมาก็จะเอาแก้วมาทำนะครับอันนี้คืองานฝีมือขั้นสูงหน่อยก็คือเอาแก้วมา แล้วก็มาแกะ นะแล้วก็แต่งผิวนะครับ นะ ถ้าเป็นงานของแท้จะต้องเป็นหินแกะ นะครับ อาจจะมีการลงรักปิดทองบ้างนะครับอันนั้นก็เป็นลักษณะเอกลักษณ์ของกรุนี้ครับนี่เป็นพระกรุฮอดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาดูเนี่ยเราต้องดู ความเป็นหินก่อนเห็นไหมฮะความเป็นหิน แล้วก็มี ลักษณะการแกะเนี่ย แกะด้วยเครื่องมือสมัยโบราณนะครับ ไม่ใช่เครื่องเจียนะครับเครื่องมือสมัยโบราณก็น่าจะเป็นพวก ตะไบหรือพวกอะไรคมๆเป็นพวกเหล็กสกัดอะไรพวกนั้นนะครับเป็นรอยร่องเป็นลักษณะขูด ไม่ใช่รอยเจียโดยใช้เครื่องมือสมัยใหม่นะครับถ้าเจียเครื่องมือสมัยใหม่นี้ก็ ตีความได้เลยว่าน่าจะทำเลียนแบบขึ้นมานะครับ นะฮะอย่างองค์ที่ ใหญ่หน่อยก็จะเห็นชัดนะครับองค์เล็กก็จะดูยากนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของความเป็นหินนะครับเนี่ยองค์นี้ค่อนข้างใหญ่นะฮะก็จะเห็นว่ามีเสี้ยนผลึกชัดเจนนะฮะ เป็นหินแกะแล้วก็มีลักษณะ รอยเครื่องมือการแกะใช่ไหมนะฮะนี่แหละรอยเครื่องมือแกะสมัยโบราณนะเป็นพวก เครื่องมือโบราณไม่ใช่พวกสว่านแล้วก็ที่สำคัญที่ต้องดูนะก็คือลักษณะของสนิมแก้วนะฮะสนิมแก้วใสๆอันนี้ต้องใช้กล้องไฟวงแหวนช่วยนะครับกล้องไฟวงแหวนส่องเข้าไปแถวๆนี้ จะเห็นสนิมเป็นเสี้ยนเล็กๆนะฮะไม่ใช่เป็นคราบแป้งทานะครับคราบแป้งทานั้นไม่ใช่ครับ ต้องเป็นสนิมเสี้ยนเล็กๆเป็นเส้นละเอียดยิบเลยลักษณะการเกิดผลึกของสนิม นะฮะอันนี้หลักการเกิดผลึกครับเขาจะต่อกันไปเป็นเส้นนะฮะ เนี่ยคือลักษณะของ แล้วก็ผิวจะมีร่องรอยการ ใช้มาพอสมควรนะครับมีการ เหี่ยวนะครับเนื่องจากสภาพการใช้มีการกร่อนมนนะฮะ ลักษณะอย่างนี้ครับนะฮะลักษณะในการดูพระหินจุยเจียนะครับ นะได้ดูนะเนี่ยจะสังเกตให้ดูรอยพวก ลักษณะความเป็นหินนะครับ แล้วก็ลักษณะการแกะแบบโบราณ นะครับนะฮะ เนี่ยพุทธศิลป์ก็เป็นพุทธศิลป์เชียงแสนนะครับแล้วก็เนี่ยรอยสนิมแก้วนะครับสนิมพวก ที่เกิด พวกจากซิลิก้าออกไซด์นะครับเนี่ยสนิมจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องใช้ไฟกล้องไฟวงแหวนช่วยนะครับ เนี่ยครับเนี่ยแกะแบบโบราณเห็นไหมรอยเครื่องมือแกะนะฮะไม่ใช่ลักษณะของเครื่องเจียนะครับถ้าเครื่องเจียใช้ไม่ได้ครับแต่ว่าเขาก็พยายามเลียนแบบอยู่นะครับ แต่มันได้ไม่หมดนะฮะ ลักษณะที่จะต้องดูต่อไปก็คือรอยการแกะต่างๆเนี่ยฮะแล้วก็รอยสนิมนะฮะแล้วก็คราบต่างๆที่ปรากฏอยู่เนื่องจากอายุเนื่องจากการใช้งานนะครับ นะฮะ นี่ครับให้ดูลักษณะของผิวที่ควรจะต้องเห็นนะครับ ลักษณะสนิม ลักษณะความเป็นผลึกหินเก่านะครับ นะ ฮะ วงใหญ่ๆก็จะดูง่ายหน่อยนะครับวงเล็กๆก็จะดูยากนิดนึงนะครับนะฮะในร่องแกะเนี่ยจะมีสนิม อยู่นะครับไม่ใช่คราบโปะนะครับต้องสังเกตให้ดีว่าอันนี้เป็นคราบโปะหรือสนิมนะลักษณะสนิมเขาจะเป็นเสี้ยนอย่างที่ผมบอกนะฮะใช้กล้องไฟวงแหวนช่วยได้เลยครับ ถ้าเป็นของทำเลียนแบบมาก็จะเป็นแป้งขาวๆเลอะๆ แต่ถ้าเป็นสนิมเนี่ยจะเป็นเสี้ยนเล็กๆนะเหมือน ปุยฝ้ายนะเป็นเสี้ยนๆเนี่ยฮะ ซูมเข้าไปก็จะเห็น ทั้งคราบสนิม เหล็กที่แทรกอยู่ในเนื้อหินนะครับ แล้วก็คราบสนิมใหม่ที่อยู่ที่ผิวนะครับ เห็นไหมครับ รอยเกล็ดแตกต่างๆนะฮะรอยสนิม นี่ครับคือลักษณะที่เราควรจะสังเกตนะครับ ลักษณะของหินจุยเจียนะครับ หินแกะ จะมีคราบการใช้ คราบการแกะ เริ่มต้นด้วย ต้องเป็น หินแท้ แกะเก่า แล้วก็คราบต่างๆครบสนิมเกิดเป็นของจริงนี่ครับ ดูอย่างนี้แล้วเราก็จะมั่นใจว่านี่คือหินจุยเจียแท้และเก่าจริงครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ